พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม การงานอาชีพ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องเรียน ได้แก่ ไม้กวาดหยากไย่ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดขนไก่ ผ้าขี้ริ้ว ไม้ถูพื้น ถังน้ำ และถังขยะ อุปกรณ์เหล่านี้เมื่อใช้งานเสร็จแล้วควรทำความสะอาดก่อนเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยทุกครั้งนะครับ วิธีการทำความสะอาดห้องเรียนมีกระบวนการดังนี้นะครับ การวางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการทำความสะอาดห้องเรียน เพื่อให้ห้องเรียนสะอาด สอง กำหนดวิธีการทำความสะอาดห้องเรียน
การทำงานตามแผน
ทำความสะอาดห้องเรียนตามที่วางแผนไว้ ประเมินผลการทำงาน ตรวจผลงานว่าสำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น